สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการสำรองข้อมูลจาก Drive ของเครื่อง PC หรือ Notebook นะคะ ไปยังอุปกรณ์สำรองข้อมูลภายนอก ขั้นตอนแรกค่ะ ไปที่ Setting เลยนะคะ เลือก Update and Security นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เลือก Backup ค่ะ ขั้นตอนนี้เมื่อเรากด Backup แล้ว ถ้าใครยังไม่เคย Add a Drive Flash Drive หรืออุปกรณ์ภายนอกของเราเข้ามานะคะ มันจะมีคำสั่งขึ้นมาว่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ จะขึ้นมาว่า Add a Drive พอเราคลิกไปแล้ว มันจะขึ้นชื่อของ Flash Drive หรืออุปกรณ์สำรองข้อมูลที่เราต้องการจะสำรองข้อมูลไปนะคะ เดี๋ยวจะแนบรูปตัวอย่างไว้ที่มุมขวาบนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราเลือก Add a Drive และเลือกชื่อ Flash Drive ของเราแล้วนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้านี้ เราก็เลือกที่ More Option ค่ะ แล้วก็มาดูที่ Backup My File นะคะ เราก็จะเลือกว่า สิบ นาที สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาทีนะคะ ในที่นี้เราจะเลือก Daily ค่ะ เสร็จแล้ว Keep My Backup สามารถเลือกเวลาเก็บไว้ได้นะคะ ว่าจะแบบเก็บไว้ได้กี่เดือน กี่ปี อะไรประมาณนี้นะคะ เราจะเลือก forever ค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะไปที่ add a folder นะคะ เราจะเลือกสำรอง Drive D นะคะ ก็คือทั้งหมดนี่เลย เมื่อเราเลือก Drive D เสร็จแล้วเลือก Choose this folder ค่ะ จะมี Drive D ที่เราเลือกมานะคะ ที่เราเลือกที่จะ Backup ขึ้นมาตรงนี้ ส่วนตัวอื่นที่เราไม่ได้อยาก Backup กด Remove เลยค่ะ ขออนุญาตกด Remove ไปเรื่อยๆนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในที่นี้เราต้องการ Backup แค่ Drive D นะคะ เสร็จแล้วมากดที่ Backup Now ค่ะ อัพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปตรวจตรวจสอบที่ Flash Drive ว่าเรา Backup ข้อมูลไว้เรียบร้อยหรือยังค่ะ Backup ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ